และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดโลกนะครับ ทุกคนสงสัยกันหรือเปล่าครับ หลักแก๊สที่อยู่กลางทะเลเนี่ยมันมีอะไรที่อยู่ด้านล่างและมีปลาอะไรที่อาศัยอยู่บ้างนะ ทุกคนก็มาลองติดตามรับชมดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปดูคลิปกันเลยนะ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นะครับ และวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสที่จะมาดำน้ำยิงปลาที่หลักแก๊สนะครับ ก็มาลองดูนะผมลงไปผมจะเจออะไรบ้างนะครับ นี่คือการดำครั้งแรกของผมนะ ผมดำลงมาก็ได้เจอแต่ลูกปลา ใช่มีแต่ลูกปลาทั้งนั้นเลยครับ ลูกปลาแบบเยอะมากๆเลยนะมหาศาลเลยครับ ผมลงมาได้นิดนึงนะครับ ผมก็ได้เจอกับปลาหูช้างมันลอยอยู่ตรงข้างๆท่อนั่นนะ เรียกว่าท่อว่ะเรียกว่าเสาดิลอยอยู่ข้างๆเสานะครับ แล้วปลาที่ได้เจอมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นปลากระมงตาโตนะ แบบว่ามองไปทางไหนก็มีแต่ปลากระมงตาโตแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็ได้มองไปทางเสานะครับ แล้วก็ได้เจอกับปลากระพงแดงยักษ์เว้ยตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ ผมได้เล็งนั่นเล็งแผงหัวสวยๆเลยนะครับ ยิงปุ๊บไม่โดน มาดูภาพช้ากันนะครับว่าทำไมถึงไม่โดนนะ ทุกอย่างผมคำนวณไว้หมดแล้วครับว่าผมจะยิงมุมนี้นะให้องศามันตรงกับตรงแก้มนะครับ ผมกดไปปุ๊บผมตั้งใจที่จะให้ยิงไม่โดนนะครับ เพื่อที่จะได้ยิงอีกรอบหนึ่งไง นี่มันคือแผนของผมนะครับ ตรงจุดที่ยิงปลาไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นความลึกที่ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ผมก็รู้สึกว่าดำง่ายๆ สบายชิวๆเลยนะ ก็แค่ความลึก 34 เมตรนะครับ ตอนนี้ผมก็รีบว่ายขึ้นผิวน้ำแล้วนะ จนถึงผิวน้ำสุดท้ายผมก็ขิด หลังจากเมื่อครู่นี้นะครับที่ผมได้ลงไปลองเชิงกับปลากระพงแดงนิดหน่อยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาผิวน้ำนะ ขึ้นมาผิวน้ำผมก็ได้รีบดึงยางดึงปืนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะลงไปย่ำกระหม่อมปลากระพงแดงตัวเมื่อครู่นี้อีกรอบนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมได้กระทำอยู่นี้นั้นก็อยู่ในการคำนวณของผมทุกอย่างแล้วนะครับ ก็มาลองดูนะครับว่าผมจะทำยังไงให้ดูนะ ผมลงมาผมก็ได้เจอมันนอนรออยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ วงให้ดูแป๊บวงไปแล้ว ผมก็ได้หลบมาตรงเสานี้นะครับ เพื่อที่จะหลบมาหามันนะ แล้วมันก็ว่ายตรงมาหาผมนะครับ อันนี้ก็คือการคำนวณของผมเหมือนกันนะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เป็นไง โคตรง่ายเลยนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าน้องพัดอยู่ด้านล่างนั้นแล้วยิงปืนตรงไปกับน้องพัดนะครับ ก็จะมีดราม่าว่าโอ้ยยิงปืนไม่ดูกันเลย น้องพัดอยู่จากห่างจากผมมาเกือบ 20 เมตรนะครับเมื่อครู่เนี่ย มันยิงได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะปืนมันออกไปแค่ไม่ถึง 5 เมตรเลยซ้ำนะครับ ผมยิงเสร็จผมก็ได้รีบว่ายขึ้นมาผิวน้ำเลยนะ แต่ว่าปลามันก็ได้ไปติดกับไอ้ท่อนเหล็กเนี่ย มันน่าจะพันกับไอ้อวนนะ มีเศษอวนเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขี้เกียจลงไปนะ ผมก็พยายามกระชากกระชากกระตุกกระตุกให้มันค่อยๆหลุดออกมานะครับ และในที่สุดมันก็ได้หลุดขึ้นมาแล้วนะ ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากไม่ต้องลงไปหลายรอบนะ และนี่ก็คือปลากระพงแดงยักษ์ไซส์ 33 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ 33 กิโลกรัมอ่ะ และถ้าหากถามถึงตัวนี้ว่ากี่กิโลกรัมนะครับ ผมก็จะตอบว่า 33 กิโลกรัมนั่นแหละครับ เพราะผมอยากตอบแบบนี้อ่ะ ได้ปลาขึ้นมาเสร็จผมก็ไม่รอช้าที่จะได้ปลิดชีพโดยไวที่สุดนะครับ จิ้มหัวนะ หลังจากที่จิ้มหัวเสร็จนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดเส้นเลือดแล้วก็ตัดเหงือกนะครับ เลือดออกแบบฉ่ำๆเลยนะตัวนี้ มาดำกันต่อเลยนะครับ มาดูกันนะว่าครั้งนี้ผมจะเจออะไรบ้างนะครับ ผมได้กั้นหายใจแบบ <gasps> หายใจให้เต็มปอดแล้วดำลงไปพร้อมกับน้องพัดนะครับ และข้างล่างนั่นก็คือน้องพัดนะ หลักแก๊สนี่ก็ไม่ใช่หลักแก๊สในอุดมคติของผมนะครับ หลักแก๊สในอุดมคติของผมนั่นก็คือดำลงไปและได้เจอกับปลาช่อนทะเลว่ายแบบเต็มน้ำนะ แล้วก็เจอปลากระมงมะพร้าวไซส์สัก 30-40 กิโลกรัมว่ายวนอยู่กลางท่อเนี่ยครับ แล้วก็อาจจะมีปลาหมอทะเล นอนอยู่บนไอ้เนี่ยบนท่ออ่ะ เนี่ยนี่คือไอ้หลักแก๊สในอุดมคติของผมนะครับ แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่นะครับ ผมได้ดำลงมาพร้อมกับน้องพัดนะ น้องพัดก็ลงไปที่ความลึก 25 เมตรนะครับ ตรงนี้นะ น้องพัดก็ได้เจอกับฝูงปลาอังเกยข้างล่างแบบเต็มเลยนะครับ น้ำจุดนี้ที่มาลงนะครับ ก็เป็นความลึก 33,000 เมตรนะครับ ถ้าถามว่าเจอปลาอะไรบ้างไหม ก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ นอกจากปลาเนี่ยที่เจอนั่นแหละครับ ที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละน้องพัดก็กำลังจะยิงปลาอังเกยนะครับ แล้วก็ได้ยิงไปที่เรียบร้อยนะ แต่ยิงไม่โดนนะครับ ยิงเสร็จก็ได้รีบว่ายขึ้นผิวน้ำเลยนะ ส่วนตัวผมก็มองว่ามันสวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันควรจะมีปลาที่เยอะกว่านี้นะครับ หรือว่าอาจจะโดนมาเยอะแล้วมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้หลักแก๊สถามว่ามีอะไรไหมก็ส่วนมากก็มีแต่ปลากระมงตาโตนะครับ แล้วก็จะมีฝูงปลาอินทรีเยอะอยู่นะครับ ด้านนอกอะนะ มันไล่กินลูกปลาพวกเนี้ยผมก็ตามเจอนะครับ แต่ว่ายิงไม่ทันนะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยนะครับ ผมจะบอกว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ทุกคนอยากเห็นคลิปยิงมาลินไหมครับ ถ้าทุกคนอยากเห็นก็รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะ บ๊ายบาย